Hello, old friend. Welcome to พี่ภา Family. I will take you guys come to my garden. Today, I and my husband, we pick some plum. We got so much in our garden. We got apple, we got grape, we got plum, and now plum start to ready and we start to pick them. Come to join me, my friend. สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่ภาขอเชิญเพื่อนๆนะคะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ เข้าสวนกับพี่ภานะคะ มาดูว่า พี่ภาทำอะไรนะคะ วันนี้พี่ภามาเก็บ ลูกพลัมค่ะกำลังสุกเต็มเลยค่ะ ตอนกลางคืนเพื่อนๆเชื่อไหม บ้านพี่ภาน่ะอยู่ไม่ห่างจากในตัวเมืองนะคะ เมื่อคืนนี้ก็มีหมาจิ้งจอกนะคะ เข้ามาสวนหลังบ้านแต่พี่ภาไม่ได้ตั้งกล้องเอาไว้ เพราะว่าหมาพวกนี้นะคะเขาจะกระโดดสูงมากนะคะ ไม่ว่ารั้วเราทำสูงขนาดไหนเขาก็โดดถึงค่ะ โอเคค่ะ พี่ภากับลุงก็ทั้งสอยไปชิมไปนะคะอุ้ยอร่อยของเขาละนะคะ ปกติแกไม่ช่วยพี่ภาทานนะคะ เพราะปีนี้มัน รู้สึกว่ามันออกมาดีค่ะ มันไม่มีตัว แมลงนะคะ บางทีมันจะมีหนอนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ ใส่ยาค่ะ ฝีมือพี่ภาทำที่สอยผลไม้นะคะ ได้มั่งหลุดมั่งนะคะ เขาบอกว่าเครื่องมือตัวเมียค่ะ คือทำเก่งแต่ไม่แน่นนะคะ สงสัยต้องฝึกใหม่นะคะ ลุงแกก็ขำพี่ภานะ แต่มันก็ดีไม่ต้องไปซื้อ เมื่อก่อนพี่ภามีนะคะ ไม่รู้มันหายไปไหน พี่ภาโทษข้างบ้านขโมย เพราะข้างบ้านเขาก็มีแอปเปิล เพราะว่าพี่ภาจะเอาวางไว้ ท้ายสวนตรงข้าง โรงเก็บของของลุงนะคะ แต่กลับมาจากเมืองไทยหาไม่เจอ คงจะซ่อนๆอยู่แถวนี้แหละค่ะ ลุงหนีไปไหนแล้วลุงหนีงานแล้วแหงนไปแหงนมาแหงนนานๆแกปวดต้นคอแกหนีละ
너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또
เหมือนท่าสอยมดแดงไหมคะเพื่อนๆ มีเขย่าเขย่าด้วยนะ
너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내
ร่วงก็เก็บไปนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เลอะอะไร เพราะว่ามันเป็นสวน มันเป็นพื้นหญ้านะคะ
우린
นี่นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ งานหนึ่งยังไม่เสร็จ จะมาเริ่มอีกงานหนึ่งนะคะ จะหาที่นอนแล้วพี่ภานี่ก็ บอกตรงๆนะแกเกเรงานเหมือนกันเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ พี่ภาหวังว่าพี่ภาจะหาคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่ก็คือผลงานของพี่ภากับลุงค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆตรงนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ภา กับลุงแจ๊บด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ